มาเปิดกาชากันครับ หรือเอ้ยกดผิด ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด 271 โล ซึ่ง 271 โล ซึ่งเปิดไปแล้ว 10 15 20 25 เปิดไปแล้ว 20 โลครับ ตู้ ซึ่งมีการันตีด้วยอ่ะฉะนั้นอีกประมาณสัก 50-60 โลเนี่ยน่าจะได้แหละ ส่วนอาวุธผมเปิดไปแล้วประมาณ 41 โล ผมนับไปแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดตัวละครก่อนดีกว่านะครับ โอเค อันนี้ 30 ใช่ไหม ไม่มีชาลอตออกมาให้หน่อยหรอ อ่ะ 40 ออกมา ไหนชาลอตอ่ะ โอ้ย 50 แล้ว อุ้ยชาลอตมาแล้ว โอเค โอ้ยลุ้นน่ะ โอ้60 ลึกอ่ะ ลึกจังเลย โอ้ ขอ2ตัวเลยได้ไหมอ่ะ ไหนๆก็ลึกแล้วอ่ะ อันนี้คือเท่าไหร่70ใช่ไหมต้องออกแล้วแหละเนี้ย โอเค ตื่นเต้นอ่ะ คือมันการันตีก็จริงแต่เราอยาก ให้มันได้2ตัวได้ไหม โหลงมาแบบลึกเกิน ลึกมาก โอ้โห เดี๋ยวนะ ไม่มี2ตัวใดๆทั้งสิ้นนะเฮ้ย โอ้ my god อีเหี้ยแต่อันนี้หลุดเลทเร็วโอเคมากไม่เป็นไรโอเคเลยไม่เป็นไร โอ้และเครื่องสิ่งผมยังไม่เคยมีด้วยอันนี้หลุดเลทเร็วมาก เฮ้ย อ่ะต่อ ลึกแต่ว่าได้เบิ้ลจริงๆอ่ะ ถือว่าโอเคนะถือว่าไม่แย่เลย แต่ว่าหลุดเนาะ แต่หลุดแบบนี้ผมโอเคนะ อันนี้ก็มันเท่าไหร่แล้ว30ใช่ไหม อันนี้มีการตีแล้ว เฮ้ยชาลอตได้ประมาณ 3-4 ตัวเลยไหม โหตื่นเต้นเลยอ่ะใจเต้นเลย แต่ก็ลึกอ่ะผมว่าเรือโลผมไม่เหลือแน่เลยว่ะ ชาลอตได้เยอะอยู่นะ อันนี้น่าจะออกแล้วมั้ง ถือว่าลึกนะเขายังไม่ออกว่ะ โอ้โห เดี๋ยวอันนี้ลึกมาก คุณโอ้ย โอ้ยลึกมาก โอ้ยไม่พอนะเนี่ย โหไม่ ลุ้นเลยอ่ะ มันลึกเกินอ่ะ ไม่มีออกเร็วเลยอ่ะมีแค่หลุดเลทที่เร็วอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวนะเรามีกี่ตัวแล้วเนี่ย มี C1 ใช่ไหม ออกสองตัวเอง ขาดอีกตัวหนึ่งอ่ะซึ่งโลไม่น่าพอแน่เลยอ่ะ โอ้โหลึกมาก โอ้ย โอ้ย ดวงไปหมดแล้วอ่ะ โอ้ย โอ้ย ขออย่าหลุดได้ไหมอ่ะ โอ้ยเอีย โอ้ยหลุดอีกแล้ว ออกไปแล้วสองตัวครับเหลืออีก ขาดอีกตัวหนึ่งโอ้ไม่ได้อ่ะต้องเติมเพิ่มอ่ะ เข้าอ่ะ อุ้ยรอบนี้แบบรอบนี้ถือว่าหลุดหมดเลยอ่ะ อ่ะคีแล้วล่ะ หลุดหมดเลย อันนี้ชาลอตยังไม่ C6 หรอน่าจะ C6 แล้วมั้งเนี่ย มันควรจะ C6 แล้วนะ เดี๋ยว โอ้ย โชคร้ายจังเลยอ่ะ ทำไมโชคร้ายขนาดนี้ โอ้โหเฮ้ยชาลอตยังอ๋อ ชาลอตยังไม่หกอีกเหรอ โอ้ไม่พอเหรอ เฮ้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย น่าต้องอีก10 โลไหม มาแล้วโอเค ทุกคน มี50 โลอ่ะ ก็น่าจะได้อาวุธทองหนึ่งแหละจาก50 โลที่ได้อยู่นะตอนเนี้ย เฮ้ย อันนี้มันการันตีแล้วนี่ใช่ไหมเนี่ยมัน10 โลออกแล้ว โอเค ไม่ได้เบิ้ลอะไรทั้งนั้น โอ้ย ต่อไปอาวุธ อันที่เครียดที่สุด โอ้ย โอ้ย โอ้ยไม่ออก50 60โหแม่งลึกตลอดเลยว่ะ เนี่ยอันนี้ออกแล้วโอ้ย หน้าตาเนี้ยอันถัดไปปะ โอ้ย โอ้ย ตื่นเต้น โอ้ยอย่าพึ่งสิ โอ้ยทำไมมันลึกจังอะ ดีครับดีครับ โอ้ย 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 เออหลุดน่ะ เสียใจอ่ะขอแลกเป็นเน็ตก่อนแล้วกันนะ โอ้ย เออ ใครมันแช่งให้ผมได้อ่ะ โดนัทเขียวมาเลย โอ้ย หลุดลึกมากเลยอ่ะแต่ละอัน เสียใจอ่ะ แล้วคือแบบลึกมากอ่ะ แต่ละอันคือลึกทุกอันไม่มีแบบออกเร็วอะไรเงี้ยเออ ก็เข้าใจแหละคงใช้แบบดวงไปหมดแล้วอ่ะ ตู้ก่อนนะเราแบบ ตึมเลยอ่ะ อุ๊ย อุ๊ย ถึงเวลาแล้วเหรอ ถึงเวลาแล้วเหรอ เฮ้ย เครียด โอ้ย ตัวโลก ผมไม่เคยได้เลยตัวนี้ โอ้ย โห โอ้โห จะพอไหมเนี่ย เออมาแล้ว โอ้ย ว้าย ไอ้เหี้ย โอ้ยแต่ก็ไม่ได้ โอ้ยหลุดอีกแล้ว เศร้าอ่ะ แล้วลึกด้วยนะ แต่ถามว่าดีใจกว่าโดนัทมั้ยดีใจกว่าได้โดนัทหน่อยนึง อย่างน้อยก็ไม่โดนัทหรอวะ No ตามนั้นครับ2/2